สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ผมอ๋อง JAXX Auto Trade ก็มาถึงคันสุดท้ายแล้วนะครับ เป็น มิตซูตัว Pajero Sport สองจุดสี่ จี แอล เอส Limited นะครับ ตัวนี้เป็นปีแจ้งก่อนปี หนึ่งแปดจุดหนึ่งเก้า ไมล์หมื่นต้นต้น ป้ายแดงขายอยู่ล้านสองแปดเก้าเราขายอยู่หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพันบาทเครดิตดีๆ ออกรถศูนย์บาทเลยครับ เพราะเราสามารถอัพยอดจัดได้ ในเรื่องของเกรดของร้านค้าเอ่อ ได้รถมือสองหรือร้านรถมือสองของเรานะครับ ตัวนี้แจ้งก่อนสวยมาก นะครับ กล้อง มีให้ไหม มีให้นี่ กล้องมีให้ด้วยนะครับ เหมือนกับตัว จี ที Premium ของเราเมื่อคันที่ สาม หรือ อี พี ที่ สาม ต้องย้อนกลับไปดูนะครับ นี่มีกล้องรอบคัน ถ้ามีกล้องหน้าสบายใจได้ครับ กล้องรอบคันแน่นอน นะครับ มาดูกันว่า ห้องเครื่องเป็นยังไงบ้าง ขาวสะอาดใสกิ้ง เหมือนรถปีใหม่ๆ ไม่น้อยๆไหม ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย เปิดมานี่กิ้งเลยฮะคุณตากล้อง
เรียบร้อยพี่
สวยนะครับ ไมล์หมื่นต้น อย่าลืมนะครับ The Seven Big Deal รีวิวรถครอบครัวแบบเจาะลึกนะครับ ตัวนี้ รถทุกคันในสายครอบครัวเรามีส่วนลดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมบริการขัดเคลือบแก้วก่อนปล่อยรถ และบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้หนึ่งรอบนะครับ ตัวนี้เดี๋ยววันที่คุณผู้ชมมาดูเนี่ยหรืออยากได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คให้ว่าตัวนี้ยังมีบริการเอ่อประกันศูนย์อยู่ไหม ถ้ามีก็ ไปประกันประกันศูนย์เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในห้องโดยสารว่ามีอะไรเด่นๆบ้าง เข้ามามิซูเนี่ย ถ้าเป็น All New Pajero ทุกตัวเนี่ย ผมบอกคำเดียวเลยว่า เข้ามาที่ไรว้าวทุกที อ่าผมยังไม่ได้คาด belt เขาเตือนมานะครับ กรุณาเข้าบริการตรวจสอบสถานะแสดงว่าถึงดิวที่จะต้องเข้า เขาเรียกอะไรถึงดิวที่จะต้องเข้านี่แหละนะครับ อันนี้แอร์บอกก่อนเลยนะ แยกซ้ายขวาอิสระเป็นออโต้ด้วย แต่เราต้องปิดเบาหน่อย เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ มีจอให้ ภาพรวมเนี่ยให้มาก็ค่อนข้างครบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้ดูนี่นะครับ แอร์หลังมีให้ ตรงนี้ไม่มี แล้วก็มี power outlet ให้หนึ่งอัน นะครับ ในเรื่องของอันนี้มีเบรกไฟฟ้าให้ เอ ยู เอ็กซ์ มีให้ นะ ตัว ผมหานี่อยู่อะ
อะไรพี่
ยู เอส บี มีแต่ เอ ยู เอ็กซ์ ให้
ข้างหลังอะมี ยู เอส บี
อ๋ออันนั้นเก็บไว้ชาร์จจ้ะ
อืม
ไม่เห็นนะจ๊ะ
แล้วอยู่ในนี้มีไหมพี่ปกติผมเห็นเคยอยู่ในเนี้ย
นี่ไงมีแค่ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอสบี port
เอาเหรอ นี่อะพี่ในนี้ปะผมไม่ผมไม่แน่ใจว่ามีปะ
โอ้ มีมีโอ้ให้มาเต็มอ่ะคุณตากล้อง อุ้ยเปิดมาว้าวเลยอ่ะ
มีไฟบ้านด้วย
เฮ้ยเปิดมาว้าวเลยอ่ะ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ โอ้นี่เลย มีหลายคนชอบอันนี้นะเว้ยคุณตากล้อง
ครับ
ไฟบ้าน
<laughs>
มีคนชอบนะ
เสียบปลั๊กสามตาได้เลย
เอาจริงจริงจริงเพราะว่าเขามองอย่างนี้ว่าถ้าบางทีอ่ะจะใช้โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กมันคงไม่มีโน้ตบุ๊กบ้านไหนเสียบใส่ ยู เอส บี แล้วชาร์จได้
<laughs>
เอาจริงป่ะมันเป็นรถที่แบบใช้ทำงานด้วยนะบางทีแบบว่าผู้บริหารใช้รุ่นนี้ไว้ลุยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมบอกก่อนเลยถือว่าตอบโจทย์ดีกลับมาที่พวงมาลัย ยังชอบ Pajero เหมือนเดิมอยู่เพราะว่าให้มาเต็มไม่ว่าจะ Cruise Control ให้นะครับมีเรื่อง On Board ให้ดูนะครับ ฝั่งนี้เป็นกล้อง รอบทิศทาง ซ้ายขวาหน้าหลังอะมีหมดอะนี่เห็นไหมเป็นสามมิติเลยเห็นปะ แล้วก็ในเรื่องฝั่งนี้จะเป็นการควบคุมเสียง Cruise Control ของเขาตัวนี้ยังไม่มีไอ้นี้ให้นะครับระบบป้องกันการชน นะสังเกตดีๆนะยังไม่มี แต่ไฟเป็นออโต้ให้ ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นออโต้ให้ ครบอ่ะมีโซน่า park ให้มี parking ให้มีป้องกันล้อหลังถลายให้ นะครับ ผมเมื่อกี้ไม่น่าไปปิดอันนั้นเลย
ทำไมพี่
คันเมื่อกี้
ทำไมครับ
มันเลยไม่ถลาย
เอา
คุณอาก้องบอก ก็ดีแล้วใช่ไหม
ก็ดีแล้วเนี่ย
แต่ตัวนี้ยังไม่มีกระจกตัดแสงให้นะมันจะไม่เหมือนพวกของตัวตัว จี ที Premium ตัว โฟร์ Wheel นี่บอกปรับไฟฟ้าข้างเดียวข้างนู้นไม่ได้ปรับให้นะครับแจ้งก่อนเลย ชอบมาก เบาะหนังมีให้ด้วยพวงมาลัย อ๋อยืดได้หดได้ อันนี้เมื่อวานอธิบายให้คุณตากล้องฟังแล้วเหรอที่บอกยืดได้หดได้
ครับ
เออ ก็ดีอ่ะบางทีรถพวกนี้บางทีผู้หญิงอ่ะ ไซส์เล็กอ่ะเขาชอบใช้เพราะว่าเขาเรียกว่าทัศนวิสัยเขาดีเขาก็จะปรับแบบสูงขึ้นไปเลยอะไรอย่างงี้นึกออกใช่ไหม โอเคนะ เบรกมือไฟฟ้าด้วยออโต้แปด speed เมื่อวานแหละคันนี้ใช่ไหมรุ่นนี้เลยใช่ไหม ที่แว้นน่ะ
ตัวนี้แหละพี่
แต่เครื่องเป็นเครื่องเดียวกันต่างกันแค่ระบบขับเคลื่อนแต่กล้อง อ่า เราต้องไปวนก่อนหนึ่งรอบเพราะว่าเราเจอเสา นะครับ วงเลี้ยวเขารู้สึกเขาจะแคบกว่ามิสเอ Isuzu นิดนึงนะความรู้สึกของผมนะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า อันนี้ถ้าตกมาก็จะเป็น บวกลบนะครับ มีระบบบอกมาด้วยนะครับว่าขับเป็น eco หรือเปล่า นะครับเราขับประหยัดแค่ไหนนะ แต่กำลังของ มิซูเนี่ยผมชอบนะรอบต้นเขาเขามาดีนะ เขามาดีแล้วก็เวลาช่วงล่างขับก็สบายด้วย มันมั่นใจอ่ะความสบายของผมคือมัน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 มั่นใจอ่ะแต่นี้มันรู้สึกช่วงล่างมันจะดูหยืดๆหน่อยอ่ะดูยุบยุบนิดนิด เนี่ย นี่ผมรู้สึกมันดูยุบยุบหน่อยหน่อย นะครับลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวดึงขึ้นมา โอเค ไม่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โลเราก็มันจะขึ้นอยู่ถ้าคุณผู้ชมเข้าไปดูก็มันก็จะขึ้นมาหน่อยๆเองอ่ะมันไม่ได้ขึ้นมาเยอะแยะนะครับเพราะว่าก็ขับอยู่ในนี้แหละครับเวลาลูกค้ามาดูมาเทสหรือว่าเราขยับรถอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆลองดูซิว่าเด้งไหม ตึ๊บ ตึ๊บจะเด้งหน่อยเนาะ
หน่อยๆครับ
เออเด้งหน่อยๆนะคุณตากล้องเลยเพราะว่าเท่าที่เช็คดู เออก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่า โครงโครงนิดๆอ่ะความรู้สึกดูเหมือนมันโครงโครงโครงกว่า Isuzu โครงกว่า เอเวอเรสต์แต่ว่า ถ้าเรามามองในมุมของอุปกรณ์ภายในแล้วก็การขับขี่ของเขาภาพรวมเนี่ยถือว่านิ่งนะ แจ๊สีเหลือง โอเคถือว่าใช้ได้นะครับบอกก่อน <laughs> คืออะไรวะ มามาปิ๊ดเดียวอย่างนั้นเนี่ยมันจิ๊ดเดียวเพราะว่า รู้ว่าทำไมคุณตากล้องอยากรู้เหตุผลปะ
ทำไมพี่ เหี่ยวอ๋อพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อยากบอกตรงๆเลยว่าไม่ใช่เพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานฝนตกเมื่อวานที่เราถ่ายทำกันนะฝนมันตกพอฝนตกใช่ไหมครับ มันชื้นถนนมันชื้นปุ๊บยางไม่ค่อย รับหน้าสัมผัสที่ดีเข้าใจไหมแต่อันเนี้ยพอมันแห้งแล้วอะพอมันแห้งแล้วเนี่ยมันก็จะหนึบๆหน่อยแต่อยากถ้าอยากได้ออกกำลังจริงๆเลยนะคุณตากล้องนะ
อืม
เดี๋ยวเขามาเราก็ถอยเมื่อเขามาฉันจะไป <laughs> เดี๋ยวผมไปก็ได้ครับใจเย็นๆครับอันนี้เนี่ยเห็นไหมกล้องเรามีเรามีอย่างเงี้ยเราใช้ได้ปะ เราคุ้มค่าแต่ผมก็อยากจะติดอันนี้อยู่นะติดมองกระจกหลัง เนี่ยเห็นไหม อันนี้เนี่ยเห็นไหมเราจะบอกให้ เนี่ยเนี่ยนะ กะให้เราเลย สามมิตินี่นะ มันก็ใช้ก็เรียกว่าใช้การประกอบอะแต่ถามว่าถ้าเกิดคุณใช้กล้องเป็นนะ คุณตากล้อง โคตรสบายเลยอะ ถอยรถง่าย แล้วก็เขาเรียกอะไรนะในเรื่องของการกะระยะเวลาเราจะถอยเข้าซองอะไรเงี้ยมันช่วยเราได้เยอะนะบอกก่อนนะครับ auto แปด speed จริงๆแล้วถามว่า ต้องบอกก่อนที่เมื่อวานคุณตากล้องถามเออมันล้อฟรีอะไรเงี้ย ตัวนี้อย่างที่ผมพูดนะครับว่า auto แปด speed เรารีวิวมาทั้งหมดเจ็ดคันเนี่ย ผมบอกก่อนเลย Harrier Hyundai Pajero เอ่อ Fortuner Everest Mu-x เนี่ยมันจะทั้งหมดหก speed โดยส่วนใหญ่หก speed นะครับตัวนี้แปด speed มันซอยย่อยไงฉะนั้นอัตราทดเกียร์มันก็จะพุ่งๆหน่อย นะครับ ลองดูว่าชอบไหม ชอบขับสี่นู่นเลยมาเยอะๆแต่ก็ขายไม่แพง ชอบ ขับแบบว่าไมล์น้อยๆแบบนี้เลยแล้วไม่ได้ใช้อะไรไปลุยอะไรนักหนาก็รุ่นนี้ตอบโจทย์นะครับ Airbag มีให้สองใบแน่นอน สองใบนะคุณตากล้องนะผมดูอยู่เนี่ยมีแค่สองใบนะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe ในช่อง YouTube Channel ของ JAXX Auto Trade ด้วยคันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เราขายอยู่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์เนี่ยสบายใจได้ออกรถศูนย์บาทแน่นอนเครดิตดีๆนะครับยังไงนะครับอย่าลืมกด subscribe ช่อง Channel ของ YouTube Facebook ของ JAXX Auto Trade ด้วย คลิป เจ็ด อี พี ทั้งหมดจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีคุณตากล้อง เจ หนึ่ง
ปิ้นครับผม
ครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ต่อต่อเรานะครับที่ช่วยจัดรถน้องเบียร์ น้องปิ่นปานดี้น็อต หรือเขาเรียกว่าขอบคุณทั้งบริษัทครับที่ทำให้เกิดคลิป อี พี หนึ่งถึงเจ็ด หรือ The Seven Deal รีวิวรถครอบครัวแบบเจาะลึกนะครับ เราก็ต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับ อี พี ใหม่ๆหรือคอนเทนต์ใหม่ๆอยากให้ทำอะไรยังไงคอมเมนต์ด้านล่างไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube ได้เลยนะครับวันนี้ผมอ๋อง JAXX Auto Trade ขออนุญาตลาไป หาอะไรทำต่อว่าคิดก่อนว่าจะรีวิวอะไรอีกเนาะคุณตากล้องเนาะ
ครับ
แต่ที่เรารู้ว่ากูอยากแวนมากเลย ว่าแล้วไปเลยปะ
เขามีพริตตี้ด้วยพี่
ฮะ
เขามีพริตตี้ด้วย
เฮ้ย ไม่ดีหรอกเดี๋ยวน้องเขาจะหลอนเขาก็จะกลัวผมเลยว่าเขาจะว่า อีพี่มึงมึงขับรถได้ เลวร้ายมากเออพยายามด่าตัวเองเบาๆ ถ้าคนอื่นเขาจะบอกมึงชั่วมาก โอเคลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ โย่โย่